สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับที่ครัวคอนโดนะครับลองทำลองกินนะครับวันนี้ผมมีเมนูง่ายๆที่ผมจะมาลองทำนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับมีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับมาดูเลยครับ ส่วนผสมก็ไม่เยอะเลยนะครับมีไข่ไก่กระเทียมนะครับผมผัดเป็นสองกระทะนะครับหนึ่งเจแล้วก็ หนึ่งคั่วไก่กับปลาหมึกนะครับมีหมูสับเจนะครับตั้งชายผักกาดหอมต้นหอมแล้วก็ผักชีนะครับผมใส่ถั่วงอกไปด้วยนะครับแล้วก็เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ ปลาหมึกกระตอยแล้วก็ ไก่เนื้อไก่สันในนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผมเอาปลาหมึกลงไปลวกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะหั่นไก่แล้วก็ทำการหมักนะครับ ใช้สันในนะครับวันนี้เอาแบบไม่ติดหนังเลยนะครับ ไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่นะครับหั่นชิ้นพอดีคำ เพราะว่าอยาก ทานแบบเล็กๆนะครับไม่ได้อยากทานแบบชิ้นใหญ่ นะครับ แล้วก็ทำการหมักนะครับ ใส่พริกไทยลงไปก่อนนะครับ แล้วแต่เรานะครับผมไม่ได้ตวงนะครับกะเอาเลย นะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว นี่นะครับ แล้วก็หอยนางรม แล้วเราก็หมักไว้ประมาณสักสิบห้านาที หรือยี่สิบนาทีนะครับ ครับ เอาละครับผมเริ่มผัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมผัดกระเทียม แล้วก็ผัดไก่ก่อนนะครับ ใส่ตั้งฉ่ายไปหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับ แล้วก็ เอาลงไปเลยนะครับ ผมจะผัดไก่ให้สุกก่อนนะครับ เราจะให้ไก่กรอบนิดนึงนะครับ ออกแห้งๆหน่อยนะครับ นะครับ อันนี้ไก่เราได้แล้วนะครับผมจะยกขึ้นก่อนนะครับ เมื่อกี้เราผัดไก่เสร็จแล้วนะครับผมยกไก่ขึ้นแล้วนะครับทีนี้เราจะมาผัดเส้นนะครับ ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตั้งฉ่าย จากนั้นก็ใส่เส้นลงไปเลยนะครับ ผมก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยนะครับ สองฟอง ตามชอบเลยนะครับ อาจจะใส่เยอะก็ได้ถ้าชอบนะครับ เราใช้ไฟแรงหน่อยนะครับ ในการผัดเส้นนะครับ ได้กลิ่นกระทะนะครับ นี่ถ้าเป็นเตาถ่านน่าจะหอม มากเลยนี่มันเตาไฟฟ้านะครับอยู่คอนโดก็ลองกันนะครับเพื่อนๆ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับที่เรายกไว้เมื่อกี้นะครับ นี่ อะไรนะ ครับ แล้วก็ปลาหมึกด้วยนะครับ เพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อยนะครับ ใช่หน่อย แล้วก็น้ำตาลหน่อยครับ เสร็จ แล้วผมก็ปิดท้ายด้วยถั่วงอกนะครับ นะครับ แล้วก็ปิดไฟเลยนะครับ เรียบร้อยครับผมก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เราครับ เตรียมต้นหอมไว้ด้วยนะครับไว้โรยหน้าหน่อยนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับเอาแบบนี้เลยสไตล์เราเลยนะครับ ทุ่งทุ่งเลย นะครับ แล้วก็ผักกาดหอมนะครับ เพิ่มถั่วงอกนิดหน่อย ครับ แล้วก็ เอาลงจานเลย แล้วก็ ต้นหอมผักชี ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เรานะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง James Cook and Taste ลองทำลองกินนะครับ เมนูที่ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผม